แน่แน่ <laughs> หลายคนบอกเล่าเลยเล่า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 นะอ้าวอ้าวอ้าวนะ ซาวเสียงก่อนซาวเสียงก่อนซาวเสียงก่อนนะ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะ อ่า โอเคนะครับ ถึงยังถึงยังถึงยัง อ่าถึงสามร้อยเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยอ่ะ มาช่วยกันหารมาช่วยกันหาร นะ โอเคโอเคยังไม่ถึงเลยยังไม่ถึงเลย <laughs> ยังไม่ถึงเลย <laughs> ยังไม่ถึงเลยอ่า ถึงยังถึงยัง เรื่องอะไรที่จะเล่าคือเรื่องที่มันเกิดจากห้องอาหารสสนะครับที่ผมกำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่นะครับแล้วสสชื่อดังคนเนี้ยนะครับ ที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในตอนเนี้ยนะครับ เดินผ่านผมไป นะครับเดินผ่านผมไป ผมผมนั่งรับประทานอาหารอยู่นะที่ที่ห้องประชุมห้องห้องทานอาหารสสมันก็จะเป็นโต๊ะเหมือนในโรงแรมเนี่ยฮะ ก็จะเป็นบุฟเฟ่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถเลือกที่จะไปทานได้เราอยากทานอะไรเราก็เดินไป หยิบมาทานได้แล้วก็เราก็มานั่งทานที่โต๊ะของเรานะครับ ผมก็นั่งอยู่กับเพื่อนๆสสกรุงเทพนะครับแล้วก็สสก้าวไกลนี่แหละนะครับก็นั่งทานด้วยกันนะครับหนึ่งคนอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยคือครูจวงผมจำได้ขออนุญาตเอ่ยถึงแล้วกันเพราะว่าเป็นสักขีพยานได้นะครับถ้าใคร อยากรู้ว่าผมเล่าถูกไหมเสริมเติมแต่งอะไรเข้าไปหรือเปล่าให้ไปถามครูจวงได้นะครูจวงนะ บารมีอ่าครูจวงสสบารมีนะครับทำเรื่องประเด็นเกี่ยวกับการศึกษานะครับ ก็นั่งอยู่กับผมเนี่ยหลายคนนะครับนั่งอยู่กับผม ผมก็นั่งทานข้าวของผมดีๆนะช่วงนั้น มืดละใกล้ใกล้ปิดประชุมสภาแล้วประมาณทุ่มกว่าแล้วนะครับ เขาก็เดินไปกับหมู่เพื่อนเขานะครับสสท่านนั้นเอาเป็นว่าสส ท่านหนึ่งแล้วกันที่เราเห็นในข่าวแหละนะผมไม่อยากเอ่ยชื่อแกก็รู้อยู่แล้วนะแกก็เดินไปเดินสวนผมไปผมนั่งทานข้าว ผมเห็นอาจารย์ครูบารมีเนี่ยครูบารมีเนี่ยไอ้ครูจวงเนี่ยยกมือไหว้เขา นะยกมือไหว้เขาก็สวัสดีอย่างเงี้ยแบบผมก็เห็นเขาไหว้ผมก็ไหว้ตามนะก็คิดว่าเป็นสสผู้ใหญ่คนนึงผมก็ไหว้ยกมือไหว้นะ ผมไหว้แกแกรับไหว้ครูจวงนะแต่แกไม่รับไหว้ผม ผมก็เห็นแกมองหน้าผมเหมือนจะเอาเรื่องเหมือนกันนะนะหรือว่า พินิจพิจารณาดูว่าเอ๊ะไอ้นี่หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยนะ สักพักหนึ่งแกหยุดเดินแล้วแกหันมาหาผมแล้วแกก็เดินมาที่โต๊ะนะ เดินมาที่โต๊ะปุ๊บแกก็มาชี้ชี้อย่างนี้เลยนะชี้อย่างนี้เลยนะนะผมนั่งอยู่ข้างล่างไหมผมนั่งอยู่โต๊ะไหมเขายืนใช่ไหมเขาก็ชี้อย่างนี้นะเขาก็ชี้อ่ะหลายคนบอกชี้ชี้โต๊ะชี้เก้าอี้ชี้อะไรไปแต่ผมบอกว่าชี้หน้าผมแล้วกันอ่าเป็นว่าชี้มาที่ผมแล้วกันอ่าเนี่ย ก็ชี้มาที่ผมอย่างเงี้ย แล้วถามแล้วถามคำแรกเลยนะถามถามผมแบบนี้นะ นับองค์ประชุมทำไมเนี่ยถามประมาณนี้นับองค์ประชุมทำไม <laughs> ผมก็ อะไรของแกวะ อ้าว ผมก็ไอ้ผมก็ประเภทว่ากลัวคนที่ไหนล่ะใช่ไหมไอ้ผมก็ประเภทที่ว่าอ้าวอ้าวเลยอ้าวในใจเลยนะผมก็ลุกขึ้นแล้วผมก็ใส่สูทนะผมก็ใส่กระดุมนะกัดกระดุมกัดกระดุมผมก็ลุกเลยนะ เพื่อนสสที่มากับเขาก็พูดทีเล่นทีจริงนะฮะพูดทีเล่นทีจริงก็ บอกโตโต้ใจเย็นๆอย่าถึงขนาด อย่าถึงขนาด ลุกขึ้นใส่สูทเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะผมก็บอกผมไม่ได้อะไรนะผมกินข้าวไม่อร่อยแล้วเดี๋ยวผมจะไปละผมเลยพูดประมาณนี้นะครับผมบอกผมไปละผมกินข้าวไม่อร่อยไม่อยาก เขาก็เลยถามว่า คุณรู้ไหมที่สภาเนี่ยเวลาสสเขาทำงานกันเขาทำยังไง เขาคุยกันหมดนะเขาจะทำอะไรต้องคุยกันก่อนสิไม่ใช่นึกอยากจะนับองค์ก็นับต้องคุยกันก่อนสิอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็บอกแกว่าการที่ผมมาเป็นสสก็เพราะว่าผมต้องการมาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแบบนี้แหละครับมาเปลี่ยนแปลงการที่มีอะไรก็เกี้ยเสียคุยกันลับหลังแบบนี้แล้วประชาชนก็ไม่รู้ว่าเราคุยกันมาตกลงกันลับหลังกันแบบนี้นะผมว่ามันไม่แฟร์กับพี่น้องประชาชนผมก็เลย ทำไมผมต้องทำแบบที่พวกคุณเคยทำมาด้วยล่ะถ้างั้นผมจะมาเป็นสสทำไม นะก็พูดแบบนี้ นะ เขาก็บอกว่า คุณทำตัวกันแบบนี้แหละคุณถึงจะทำงานกับคนอื่นไม่ได้ไม่มีใครเขาทำงานกับพวกคุณหรอกนะ ผมก็เลยบอกว่าเอ้า ไม่ทำก็ไม่เป็นไรก็เราก็ทำของเราแบบนี้ไม่เป็นไรเราก็เราก็ทำงานของเราไปแบบนี้จะไม่มีใครทำงานด้วยเพราะเรื่องแบบนี้ก็ให้มันรู้ไป ก็ให้มันเข้าใจกันได้ว่าเพราะคุณไม่ทำงานกับผมเพราะเรื่องแบบนี้ก็แค่นั้นเองผมก็พูดประมาณนี้ และมันเป็นเอกสิทธิ์ของผมที่ผมจะนับองค์ประชุม นะ ถ้าคุณมาประชุมให้มันครบเข้าประชุมทุกครั้งเข้าประชุมครบทุกคนหรืออย่างน้อยก็ให้มันเกินกึ่งหนึ่งของห้า ห้าร้อยคนก็สองร้อยห้าสิบเองทำไมทำกันไม่ได้ นะครับผมก็ถามกันไปแบบนี้แกก็โมโหนะแกก็โกรธแกก็ขึ้นเสียงผมก็ขึ้นเสียงแกก็ขึ้นเสียงสุดท้ายแล้วเพื่อนก็แยกย้ายกันผมเพื่อนแกก็ดึงแกไป แกก็ลงท้ายได้ว่า เธอนับได้เธอฉันก็นับได้ฉันก็มีเอกสิทธิ์ของฉันเหมือนกันผมก็ไม่เป็นไรคุณเป็นสสรัฐบาลคุณก็นับสิเออคุณก็นับสิผมไม่ได้ว่าอะไรก็นับสินะครับ แค่พูดกันแค่นี้ผมก็ไม่ได้ถือสาแกอะไรผมก็กลับมาผมก็มา ผมก็ลืมไปเลยเรื่องนี้นะผมก็ลืมไป นะอ๋อสวัสดีครับผมก็ลืมไปเลยจนกระทั่ง พอผมลืมไปแล้วเนี่ยถึงมีเรื่องนี่แหละเรื่องที่แกไปกับสวนี่แหละผมก็คุ้นๆหน้าเอ๊ะทำไมคุ้นหน้าจังเลยตอนแรกผมไม่รู้จักชื่อเขาด้วยนะ ผมไม่รู้จักชื่อเขานะ คุ้นหน้าจังเลยเอ๊ะทำไมคุ้นคุ้นหน้า ผมก็เลยคอมเมนต์ไปว่าอ๋อคนนี้เองเหรอ ที่ที่เคยชี้หน้าผมถามว่าผมนับองค์ประชุมทำไมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นเรื่องที่คนเอาไปลงข่าวกันเพราะผมเพิ่งนึกได้ว่าอ๋อคนนี้เหรอนะจริงๆผมลืมเรื่องนี้ไปแล้วนะผมไม่ได้ไปถือสาอะไร นะครับ นะ แต่ก็ให้พี่น้องประชาชนตัดสินเอานะครับให้พี่น้องประชาชนตัดสินเอานะก็มีแค่นี้นะครับตามหลายคนอยากรู้เรื่องเหตุการณ์ในสภาในห้องอาหารสภาวันนั้นที่ผมมีวิวาทะกันก็แค่เรื่องแค่นี้แหละนะครับไม่ใช่เรื่องอะไรนะครับก็เรื่องแค่เขาโกรธผมที่ผมนับองค์ประชุมแค่นั้นแหละนะครับนะเพราะว่าเขาอาจจะโดนตำหนิหรือเปล่าผมไม่รู้จากพรรคเลยหรือว่าจากตัวประชาชนในพื้นที่เขาผมก็ไม่รู้นะครับแต่คุณก็ต้องยอมรับสิเพราะว่าคนนั้นสภามันล่มเพราะว่าคุณพวกคุณไม่เข้าเองอ่ะใช่ไหมล่ะมันก็มันก็ไม่ครบต่อให้ก้าวไกลยกมือให้ครบทั้งสองร้อยเอ่อทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบคนมันก็ไม่ครบให้คุณอยู่ดีอ่ะเพราะวันนั้นยังไงก็ไม่ครบนะครับเรารู้แล้วว่ามันไม่ครบนะครับคือมันน้อยเกินไปมันน่าเกลียดอ่ะนะพี่น้องประชาชนดูถ่ายทอดสดอยู่ผมละอายใจนะมันน้อยไป นะห้าร้อยคนก็ขอแค่สองร้อยห้าสิบให้มันครบมามาไม่ได้ ใช่ไหมล่ะเขาขอเขาไม่ได้ขอให้มาห้าร้อยนะเขาขอให้มาแค่สองร้อยห้าสิบนะ นะ มาไม่ได้เหรอ นะ แค่แค่นั้นเองนะ ผมไม่เคยขาดประชุมนะ ไม่เคยขาดประชุมเลยนะครั้งเดียวนะที่ประชุมมาผมไม่เคยลาด้วย ไม่เคยขาดประชุมไม่เคยลาประชุม นะนั่งจนมืดค่ำปิดประชุมเกือบทุกวันนะ นะ ฉะนั้นต้องบอกกันแบบนี้นะครับ ให้พี่น้องประชาชนเข้าใจนะครับเราทำงานกันแบบนี้นะครับฉะนั้นใครจะไม่ชอบผมหาว่าผม เอ่อเป็นพวก ไม่ให้เกียรติไม่เคารพผู้ใหญ่ผู้น้อยเราคุยกันด้วยเรื่องเหตุและผลครับเราไม่มีคำว่าผู้ใหญ่ผู้น้อย นะและไอ้ผมเป็นประเภทที่ไม่เหมือนคนอื่นนะประเภทคุณจะมาชี้หน้าจิกจิกหัวผมอย่างนี้นะ ผิดคนแล้ว นะบอกเลยผิดคนนะครับ นะคุณจะมาจิกหัวผมชี้หน้าผมเนี่ย คุณไปทำกับคนอื่นได้แต่อย่ามาทำกับผม นะ นะ พี่น้องประชาชนเขตพระโขนงบางนาเนี่ย จะเอาหน้าไปไว้ไหนสสเขตตัวเองโดนจิกหัวว่าอย่างเงี้ยหรือว่าโดนชี้หน้าสั่งเงี้ย ไม่ได้ผมแบกศักดิ์ศรีคนบางนาพระโขนงไว้อยู่ นะครับ นะ นะยังไงก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับหวังว่าจะเข้าใจผมนะโอเคละนะครับสำหรับวันนี้